สวัสดีค่ะ สวัสดีเอฟซีทางช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้จะตามแนวทางความฝันของแอดเองค่ะ พี่น้อง เสียดายค่ะ หว่างหนึ่งหั้น ความฝันของแอดกะเกือบเข้าค่ะ คันพี่น้องได้เบิ่งนะคะ ความฝันของแอดนะคะ เกือบเข้าหยังวะติ เป็นคำทำนาย ทำนายฝันที่ว่าเครื่องบินสิตกลงมาทับคนทับบ้าน แต่ว่าแอดพันบ่ได้เอาบ้านเลขที่ของแอดขึ้นให้พี่น้องเอ้ย เสียดาย บ้านเลขที่ของแอดนะ 360 แหมค่ะ บ้านเลขที่พันบ่ได้เอาให้เนาะค่ะ คันแม่นเอาให้ก็จะเข้า 36 นะคะพี่น้อง คำทำนายฝันของแอดน่ะก็ 33 37 373 พี่น้อง 733 คำทำนายไหมคะพี่น้อง หลักฐานไหมคะ กระดาษถืกน้ำนะคะ เห็นบ่คะ นี่คือคำทำนายฝันงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 67 ค่ะพี่น้อง แอดได้ให้ความฝันไปในคลิปนะคะ กะเกือบเข้า ลงแต้มหนึ่ง 7 กลายเป็น 6 นะคะ เลยออก 36 นะคะ เลขออกงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 67 ออก 36 แอดให้ 37 นะคะ คันแม่นเป็น 7 นี่ก็จะเข้าสามโตเลย เพราะว่าคำทำนายให้ 373 733 พี่น้อง งวดนี้กะฝันตีเอาคือเก่านะคะ ฝันตีเอาคือเก่า งวดนี้ก็เลย แต่ก็เอาคำทำนายฝันมาอยู่ค่ะ ก็มี ก็ฝันแหมค่ะพี่น้อง ฝันว่าเนาะค่ะ จะเริ่มเลยนะคะ แอดก็จะเล่าความฝันให้ฟังเลยนะคะ ก็อย่าว่ากันนะคะ เอฟซีก็เลย บ่แม่นว่าแอดบ่มีคลิปนะคะ แต่ว่าแอดก็อยากแบ่งปันคือเก่าค่ะ เพราะว่ามันฝันแล้วก็ มันก็จับจุดได้นะคะ ฝันแล้วก็จำได้ ฝันแบบแปลกๆค่ะ ก็เลยอยากเอามานำเสนอนะคะ แอดก็ฝันไหมคะ ฝันว่าแอดสูนให้พ่อบ้าน พี่น้อง แอดสูนให้พ่อบ้านแฮง สูนคัก สูนบักคักเลย สูนจนป่อยจนจ่ม ในความฝันน่ะ ก็จะมีพ่อ แล้วก็จะเพิ่นคือพ่อบ้าน ไปตัดใบตองพี่น้อง พี่น้องสิตีเอาก็ได้เด้อค่ะ คันตีได้ก็ทักมาบอกแอดแหน่เด้อค่ะ คันตีเป็นตัวใดก็ทักมาบอกแอดแหน่ คือพ่อบ้านไปตัดใบตองให้กับคุณยายคนหนึ่ง คุณยายคนนั้นเพิ่นสิทำบุญ เพิ่นสิทำบุญละบัดนี้ เพิ่นบ่มีผู้ใดตัดตองให้ว่าซั่น เลยให้พ่อบ้านไปตัดตอง พ่อบ้านไปตัดตองนี่ ไปตัดก็บ่มาเป็น คองถ้าไปขายของเนาะค่ะ ก็คือแอดทำมาค้าขายนำนะคะ ยามคราวแลงก็ต้องออกไปค้า ก็ไปขายของนะคะ ขายปิ้งย่างไก่ค่ะ บัดทีนี้คองจั่งใดก็บ่มา คองจั่งใดก็บ่มา ตัดใบตองบ่มาจักเทื่อ ก็สูน ทีนี้บาดนี้ แอดก็สูน ผัดมีพ่อนะคะ พ่อที่ตายไปแล้ว ขึ้นมาอยู่บนบ้าน กับผู้หญิงคนหนึ่ง แต่แอดก็บ่ตีเนาะค่ะ มันจะหลายโต แต่ว่าคันเอฟซีท่านใดตี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ หรือว่าจะตีเอาเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ในเรื่องความฝันนะคะ ก็คือพ่อมา พ่อก็ตายตอนอายุ 70 ปี เพิ่นก็เลยเพิ่มให้เป็น 71 ปีค่ะ ผู้พ่อก็เลย พ่อที่ตายไปแล้วนะคะ อยู่บนบ้าน แต่ว่าแอดอยู่ใต้ล่างพี่น้อง แอดอยู่ใต้ล่างก็เลยสูนแฮง สูนจ่มอยู่ผู้เดียว สูนจ่มอยู่ผู้เดียว พ่อก็ห้าม เทิงป้อยเทิงจ่ม ป้อย เป็นหยังคือบ่มาเป็น สิได้ไปขายของอยู่คือบ่มา สูนจั่งใดก็บ่มา เฮ็ดจั่งใดก็บ่มา แอดก็เลยเอาอายุ แอดก็บ่ได้ตีอิหยังหลาย แอดเอาคำทำนายฝันเข้าไปเบิ่งนะคะ เข้าไปเบิ่งในคำทำนายฝัน ก็จะมีเลขนะคะ 83 09 5 เอ้ย 65 พี่น้อง 83 09 65 คำทำนายเลขสามตัวก็จะเป็น 970 พี่น้อง 970 เลขสามตัวนะคะ ก็เลยแยกออกมาเป็น 70 79 นะคะ กับ 90 อันหนึ่งนะคะ แยกออกนะคะ มันกะตรงที่เพิ่น มันตรงกันกับอายุของพ่อบ้านพอดีไหมคะพี่น้อง 70 โอ้ย มันกะอายุเพิ่น 60 นะคะ 60 ค่ะ คันเฮากลับหัวกลับหาง มันก็จะเป็น 9 กลับหัวลงมาเป็น 6 ได้นะคะ มันก็จะเป็น 60 จาก 90 มาเป็น 60 กลับหัวกลับหาง เพราะว่ามันเคยออกแบบนี้นะคะ แล้วกะมันกะ 07 นี่ มันกะตรงกับ พ.ศ. เกิดของพ่อบ้าน 70 ตรงกันกับ พ.ศ. เกิดพี่น้อง มันก็เลยน่านำเสนอ แอดก็เลยเอามานำเสนอเลขบ้านกะ 360 ค่ะ เลขบ้านเลขที่ 360 36 ออกไปแล้ว 30 ออกไปแล้ว เหลือ 60 ค่ะพี่น้อง นี่แหละแอดถึงได้เอามานำเสนอนะคะ อายุของแอดนี่ 53 ย่างเข้า 54 เกิด พ.ศ. 13 ค่ะพี่น้อง เอาให้ละเอียดนะคะ หรือว่าพี่น้องจะตีไปแบบใดก็ได้นะคะ ตีเบิ่งเอาเด้อค่ะ ตีความฝันของแอดเอา ฝันส่ำนั่นค่ะ แอดก็ฝันส่ำนั่นนะคะ ก็เลยตื่นขึ้น บ่แม่นฝันขอนสิแจ้ง แจ้งแล้วค่ะ แจ้งแล้ว แอดฝันนะคะ เลยจำความฝันได้ เลยอยากนำเสนอนะคะ เฮาก็เสนอเป็นแค่แนวทางนะคะ นี่ค่ะ แอดก็เขียนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ พี่น้อง แคปหน้าจอเอา เลขคำทำนายฝันนะคะ ตีเอากะตีเป็นอายุนะคะ เอาเป็นอายุของพ่อบ้าน และก็ของแอดนะคะ กะนำเสนอเป็นแค่แนวทางนะคะ นำเสนอเป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ งวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 67 นะคะ พี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เฮาก็บ่ฮู้ว่าจะออกตัวใดนะคะ เฮาก็นำเสนอเป็นแนวทาง แอดก็บ่รู้ว่าจะออกตัวใด ค่ะมันบ่ออกก็อย่าว่ากันเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาก็ให้เป็นแค่แนวทางนำเสนอ เพื่อความบันเทิงก็ได้ เบิ่งเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ ก็ฝากแหน่เด้อค่ะ ฝากช่องน้อยๆของสงกรานต์พารวย ช่องน้อยๆ ยังบ่ทันเติบโตหยัง ยังบ่ทันได้ผลผลิตหยังค่ะ แต่เป็นคนมักทำมักเฮ็ดนะคะ มักนำเสนอ ก็เลยขอฝากคนละไลค์คนละแชร์นะคะ ฝากติดตามไว้นะคะ เพื่อจะบ่ได้พลาดตัวเลขเด็ดๆนะคะ กะความฝันนี้กะ ให้เป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ในวันที่ 1 สิงหาคม 67 เท่านั้นค่ะ คลิปนี้กะไว้ส่ำนี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ